เรื่องราวของฮูเรียน อัลวาเรซกับลิเวอร์พูลนะครับเหมือนเริ่มจะมีมูลมีหลักฐานเพิ่มเติมนะครับว่า เราเน่ะสนใจอัลวาเรสจริงๆโดยเอเย่นนักเตะออกมาพูดเรื่องนี้แล้วครับในขณะเดียวกันนะครับพบหลักฐานการไปคุยกับเอเย่นเกฮีเช่นกันส่วนบาร์เซโลนาเหมือนจะมีแผนครับในการหวนมาล่าดีอาร์ตในช่วงซัมเมอร์เรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้รวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจสรุปข่าวลิเวอร์พูลวันนี้ครับ16 มีนาคมกับผมโค้ชแอคครับไปรับชมกันครับ ทัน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  สวัสดีครับมาพูดคุยข่าวสารทีมลิเวอร์พูลกันนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยนะครับก็พรีเมียมคราฟพิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยไม่เลือกหลากหลายหน้าโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ Yummy Combo Set นะครับ369 บาทแล้วก็ Perfect Combo Set นี่เลยนะครับเป็นพิซซ่าขนาดใหญ่มีสปาเกตตี้ด้วยแล้วก็มีเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็น appetizer นะฮะ ก็เลือกได้เลยนะครับก็โทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับหรือไปกินตามสาขาต่างๆได้เลยฝากพรีเมียมคราฟพิซซ่าไปด้วยรวมไปถึงพื้นสมาร์ทแมทส่วนมันไม้ทนมันหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat โทร 063-208-1188 นะครับ มาครับก็ไล่เรียงประเด็นข่าวกันนะครับ preview ย้ำก่อนนะครับว่า preview เนี่ยพรุ่งนี้ วันนี้นี่ไม่ใช่หมายถึงว่า คืนนี้ลิเวอร์พูลมีเจอกับนิวคาสเซิลนะครับส่วนใครที่อยากดูข้อมูล preview แบบจัดเต็มหรือต้นสายต้นตอข่าวแรกที่บอกว่าลิเวอร์พูลสนใจอัลวาเรสเนี่ยไปดูข่าวย้อนหลังได้นะครับของข่าววันที่15ข่าววันเสาร์ที่15มีนาคมแต่สำหรับวันที่16นี้เรามาต่อกันที่สีสันอื่นๆกันด้วยนะครับก็คือย้ำอีกทีนึงว่าคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะลิเวอร์พูลเล่นเกมนัดชิงคาราบาวครับหรือว่าลีกคัพนะครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตะที่สนามเวมบลีย์ 5 ทุ่มครึ่งย้ำเวลานะครับมีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ แล้วก็สถิติอันนึงที่น่าสนใจมากๆโดมินิกโซบอสไลเนี่ย ตั้งแต่ขึ้นสู่การเล่นระดับอาชีพนะผมใช้คำอย่างนี้ตั้งแต่เล่นระดับอาชีพเราไม่นับตอนที่เขาเป็นเยาวชนหรืออะไรก็ตามนะ เขาได้แชมป์ทุกปีเลยตั้งแต่ 2018-19 เป็นต้นมาเห็นไหม 2018-19 ได้แชมป์ออสเตรียกับฟุตบอลถ้วย 2019-20 แชมป์ออสเตรียกับฟุตบอลถ้วย 2020-21 แชมป์ออสเตรียกับฟุตบอลถ้วยจากนั้นย้ายมาไลซิกครับ 2021 เนี่ย ได้เดเบโพคาว 2022-23 ก็ได้เดเบโพคาว 2023-24 ย้ายมาลิเวอร์พูลปีแรกได้คาราบาวครับไปถ้วยหนึ่งและปีนี้ 2024-25 ก็ดูซิว่าถ้าเขายังดำรงสถิตินี้คือเขาต้องมีถ้วยแน่ อาจจะพรีเมียร์ลีกคาราบาว หรืออาจจะ double เลย เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ำคืนนี้อาจจะเป็นการประเดิมอันแรกก่อนก็ได้ใน2ถ้วยที่เหลืออยู่นะครับ นี่คือสถิติที่เป็นจอมได้จุดโทษจริงๆนะ เอ้ยไม่ใช่ได้โทษได้ถ้วยรางวัลนะฮะส่วนค่ำคืนนี้ใครอยากออกนอกบ้านอยากดูกันเป็นตี้อยากดูกันเป็นแก๊งนะครับมาเจอผมได้นะครับโคตรแอ็ครวมไปถึงเจอพี่ยุ้ยชมัยพรแล้วก็เจอกับติ๊กผู้หญิงดูบอลได้นะครับที่ร้านหลงเลานะครับย้ำร้านหลงเลาแถววิภาวดีรังสิตนะครับตรงแถวๆ5แยกลาดพร้าวด้วยนะฮะคือจริงๆมาก่อนได้เลยตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งมันก็จะมีคู่อาร์เซนอลกับเชลซีด้วยนะแล้วก็คู่ดึก5 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลเจอกับนิวคาสเซิลในนัดชิงเนี่ยก็มาได้เลยนะครับแล้วก็สำรองพื้นที่ได้เลยนะครับสำรองโต๊ะก่อนจะได้เลือกอยู่หน้าเวทีดูเชียร์ด้วยกันนะฮะมาเลยจะ ยิ่งจองเร็วก็จะเลือกแถวหน้าได้เร็วนึกภาพออกใช่ไหม200 บาทบัตรราคา200 บาทต่อที่นั่งเท่านั้นครับก็สามารถลองไปสอบถามใน เพจหลงเราก็ได้นะครับหรือนี่ครับ @line natxtop4 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้วยสำหรับการเข้ามาจองบัตรนะครับ @line @natxtop4 นะครับ ก็มาร่วมกันเชียร์นะครับร่วมกันสนุก กันในค่ำคืนนี้ได้นะครับ เข้าสู่เรื่องตลาดซื้อขายเรื่องราวของฮูเลียน อัลวาเรสนะครับ จากที่เมื่อวานนี้ผมขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันแต่ถ้าใครอยากฟังเต็มๆย้อนไปดูได้ในข่าววันที่15เนาะ แต่ถ้าให้สรุปแบบสั้นๆที่สุดก็คือเมื่อวานนี้มีสายข่าวนะครับอย่าง ใน Anfield Watch นะครับเป็นแซมแม็กควายบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจฮูเลียน อัลวาเรสตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วเข้าไปคุยกับแมนซิตี้แล้วแต่คุยแล้วไม่ลงตัวคือแมนซิตี้เนี่ยจะมาขอเอาหลุยส์ดิอาร์ตด้วยทีนี้พอตีราคากัน แมนซิตี้ตีราคาหลุยส์ดิอาร์ต45 ล้านส่วนลิเวอร์พูล ตีราคาหลุยส์ดิอาร์ต60 ล้านก็เลยตกลงไม่ได้แล้วก็สุดท้ายเป็นแอตมาดริดที่ได้ตัวไปในราคาประมาณ82 ล้านปอนด์รวมออปชั่นแล้ว นะครับผมพูดเป็นสกุลเงินปอนด์นะครับ ทีนี้ และข่าวเมื่อวานก็บอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจอยู่และให้จับตาดูซัมเมอร์นี้นะครับถ้ามีลู่ทางเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทุ่มซื้อแน่นอนนะครับ แล้วก็บวกกับการอาจจะต้องขายดาร์วินนูนเยสก่อนแล้วก็มีทฤษฎีที่ว่าอาจจะปล่อยนูนเยสให้กับแอตมาดริดด้วยส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนออะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะทีนี้ ในส่วนของวันนี้ มันมีเหมือนหลักฐานเพิ่มเติมว่าเฮ้ยไอ้ข่าวเมื่อวานที่เราสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกันเนี่ย วันนี้เอเย่นของเขาครับนะ เอเย่นของฮูเลียน อัลวาเรสครับไปให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ winwinallsport.com นะครับโดยนักข่าวอิสมาอิลมามูดนะครับ ก็ไปสัมภาษณ์ Exclusive กับทางเว็บไซต์นี้นะเอเย่นเขาชื่อว่าเฟร์นันโดฮิดาโกเลื่อนลงมาให้ดูผมจะให้ดูที่เอเย่นเขาพูดนะครับนี่ฮิดาโกเห็นไหมพูดผ่านเว็บไซต์เป็น Exclusive นะครับนี่ เขาบอกว่าเขายืนยันนะฮะว่าลิเวอร์พูลสนใจในตัวฮูเลียน อัลวาเรสจริงๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว นะครับ ส่วนเรื่องอนาคต นี่ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องที่จะมาพูดถึงมัน เพราะฮูเลียนยังมีเกมสำคัญกับแอตมาดริดอีกหลายนัด ตอนนี้จะโฟกัสเกี่ยวกับทีมเป็นหลัก ยังไม่โฟกัสเรื่องอนาคตที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ คือการที่จากเมื่อวานอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แล้วพอเอเย่นมายืนยันแบบนี้เนี่ย แสดงว่ามันมีมูลในนั้นอ่ะ มันมีมูลในนั้นจริงๆว่าเราสนใจเมื่อซัมเมอร์ก่อนจริงๆ แล้วซัมเมอร์นี้จะกลับส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันแต่ว่านักเตะระดับท็อปแบบนี้นะ ยังไงลิเวอร์พูลก็สนอยู่แล้ว แต่ได้ไม่ได้เนี่ยมันยังมีความยากง่ายที่ต่างกันออกไปนะฮะ แต่แค่ว่ามันเหมือนมีมูลนะฮะ มันมีมูล เอเย่นยืนยันแบบนี้มันก็มีมูลครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ ติดตามกันต่อในซัมเมอร์ครับ หรือติดตามกันต่อในภายภาคหน้าว่ามันจะมีข้อมูลอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับฮูเลียนอัลวาเรสไหม นะ พูดถึงฮูเลียนอัลวาเรสแล้วนะครับนะก็จะมีสีสันที่ผมขอนำมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือนี่ คือจริงๆใน เนื้อข่าวของเมื่อวานนี้วันที่ 15 มีนาคมผมข้ามไปท่อนหนึ่งก็คือแม็คคริสเตอร์เขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกับฮูเลียนอัลวาเรสนอกสนามด้วย แล้วก็ เหมือนจะเป็น คนที่ช่วยเจรจานอกสนามให้ได้ด้วยอ่ะถ้าจะเอาจริงเอาจังนะฮะนี่เลยนะครับโอ้โหถ้าสมมุติเฉยๆนะอันนี้คือโลกสมมุติเลยถ้ามานี่คือ double อาร์เจนตินาในทีมเราเลยนะครับ ในขณะที่มันเคยมีคลิป promo ของ Adidas อะไรสักอย่างหนึ่งที่เตะบอลกันนะ ตอนนั้นในภาพ 5 คนเนี้ย มันก็คงเป็นนักเตะที่อยู่ในเครือของ Adidas ทั้งหมดนั่นแหละ แต่แค่ว่า มันเป็นนักเตะลิเวอร์พูล4คนน่ะก็คือดาวิดนูนเยสอันนี้หลายเดือนแล้วนะหลายเดือนมากๆเลยน่าจะไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือนแล้วไอ้คลิปตัวเนี้ยแต่แค่ให้ดูภาพว่าวันนั้นที่ถ่ายกันมีใครบ้างมี ดาวิดนูนเยส มี หรืออาจจะเป็นปีแล้วผมจำไม่ได้นะมีดีอาร์ต มีเทนิโยนี่แล้วก็มีคีแรนมอริสันนะครับที่หัวฟูๆนะฮะอันนี้ลิเวอร์พูลหมดเลยอันนี้คือนักเตะลิเวอร์พูลหมดเลยแต่คนขวาเนี่ยมันคือฮูเลียนอัลวาเรสคนเดียวที่มาอยู่ในภาพนี้ฮะ มันก็ เหมือนในโลกออนไลน์ก็เขาเรียกว่าอะไรจิ้นๆแล้วว่าโอ้โหบางที ฟ้าอาจจะลิขิต อันนี้ก็จิ้นๆกันไปขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากอ่ะก่อนจะไปเข้าเรื่องราวอื่นๆเพิ่มเติมนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับแว่น Ophtus นั่นเองนะครับนี่เลยแว่น Ophtus รุ่น WAKU WAKU นะครับ X Spy X Family นะครับนี่แว่นของน้องอาเนียนะฮะแล้วก็รุ่น WAKU WAKU ตัวนี้นะครับราคาก็ตามในภาพเลยนะครับสวยงามมากๆนะเป็นออกสีชมพูชมพูแดงๆนิดๆนะฮะตรง ขอบแว่นนี่เหมือนเป็นรูปเขาเรียกอะไรนะเหมือนหูอะ หูแมวอะ คือน่ารักมากครับผู้ชายใส่ก็เท่ผู้หญิงใส่ก็น่ารักนะครับนี่เลยนะครับสนใจมาที่เพจของ Ophtus นะครับเพจของแท้ในผู้ติดตามกว่า 600,000 คนกดถูกใจกว่า 480,000 นะครับก็ inbox เข้าไปเลยแล้วบอกว่าต้องการได้แว่นรุ่นนี้รุ่นนี้ pre-order ไปนะครับแล้วก็พิมพ์โค้ดด้วยว่า KODACT ที่แปลว่าโค้ดแอคนะฮะก็จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทด้วยก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนี่ด้วยนะครับไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับนะ นวัตกรรมใหม่สำหรับเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับที่ออกแบบมาสำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะแรงที่บอกว่าเทรนดูแลตัวเองนะฮะช่วงนี้มาแรงเราต้องดูแลครับเพื่อไม่ให้อับไม่ให้ชื้นในพื้นที่บริเวณส่วนลับผู้ชายก็ได้ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีและจริงๆใช้ได้กับที่มีขนทุกส่วนของร่างกายถอดมาล้างได้ไม่เป็นเนี่ย ใบมีดอะแกะมาล้างกันนะปึ๊บแล้วก็จบเลยฮะแบบว่า ไม่เป็นสนิมไม่เป็นสามารถใช้ต่อยาวๆได้เลยครับวันนี้15มีนาคมจริงๆ16เนี่ย เขาก็ยังมีโปรให้แถมให้อยู่นะถึง 1,400 บาทก็ไปกด คลิกซื้อได้เลยนะครับนะ1,400 บาทนะครับแต่ถ้าหมดโปร 1,400 ซื้อไม่ทันแล้วก็จะกลับไปเหลือราคา 1,689 บาทก็จะแพงกว่ากัน200กว่าบาทนะครับก็ไปหาซื้อได้เลยนะครับนะลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างรีบคลิกไปซื้อ คลิกซื้อลิงก์ที่ด้านล่างนี่คือของแท้แน่นอนไม่โดนของปลอมนะครับโอเคทีนี้มาดูกันที่หลุยส์ ดิอาซนะครับ กับทางบาร์เซโลนาวันนี้ล่าสุดครับรายงานข่าวมาจากดาริโอสปอร์ตนะครับก็คือสปอร์ตนั่นแหละสื่อดังของประเทศสเปนสื่อในแคว้นคาตาลันนะครับรายงานโดยนักข่าวที่ชื่อว่าโทนี่ ควนมาตี้ โทนี่ควนมาตี้ผมพยายามอัปเดตกับทางขวัญตลอดเมื่อเช้าก็เพิ่งทักถามไปว่าตอนนี้โทนี่คูนมาตี้เนี่ยที่เป็นสายข่าวบาร์ซ่าคนเนี้ย tier ไหนเพราะว่าบางทีมันจะมีสลับสับเปลี่ยน tier ไปเดี๋ยวบางช่วงก็ tier 2บางช่วงก็ tier 1แต่ว่าขวัญบอกว่าในมุมของขวัญ ลามาเซียบอกว่าควนมาตี้เป็น tier 1ซึ่งในเนื้อข่าวระบุว่า บาร์เซโลนาครับ สนใจนะ สนใจหลุยส์ ดีอาร์ตยังให้ความสนใจอยู่ จะลองพยายามล่าตัวหลุยส์ ดีอาร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเดโก้ผอ.กีฬาของบาร์เซโลนาชื่นชอบตัวของหลุยส์ ดีอาร์ตมากๆจริงๆเนี่ย บาร์เซโลนาก็อยากซื้อกองหน้า อีกคนนึงก็คืออีซักด้วยแบบที่ชอบเลยนะชอบอเล็กซานเดอร์อีซักแต่บาร์ซ่าก็รู้ว่าค่าตัวไม่ต่ำกว่า120ล้านเนี่ยบาร์ซ่าก็ไม่ไหวเหมือนกันน่ะ คนที่เป็นไปได้มากกว่าคือแน่นอนว่าคนละตำแหน่งไม่ใช่กองหน้าแต่เป็นปีกนี่ก็เป็น มีความเป็นไปได้มากกว่าเขาใช้คำนี้นะครับสิ่งที่บาร์เซโลนาชอบก็คือด้วยวัย 28 ปีมีประสบการณ์วัยกำลัง peak นะสมดุลทั้งเรื่องฝีเท้าและประสบการณ์นะครับแล้วก็ความสารพัดประโยชน์ด้วยเล่นปีกได้2ฝั่งเล่น false nine ก็เล่นมาแล้วในปีนี้กับเราก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนักเตะ อยู่อังกฤษมา4ปีแล้วเขาบอกว่านักเตะมีฝันอยากมาเล่นให้กับบาร์ซ่าเป็นทีมเชียร์ตั้งแต่เด็ก นะครับดีอาร์ตรู้ว่าบาร์ซ่าสนใจตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งบาร์ซ่าตอนนี้เขาบอกบาร์ซ่ากำลังนั่งคำนวณบัญชีการเงินตัวเองอยู่ คือบาร์ซ่าเนี่ยเขาจะมีปัญหาในทุกปีเลยคือต้องนั่งคำนวณบัญชีว่าจะสามารถลงทะเบียนนักเตะได้เท่าไหร่ มีสล็อตในการ salary ลง salary cap เท่าไหร่ นะฮะมานั่งคำนวณอยู่ ก็คือดีอาร์ตเนี่ยสัญญาเหลือถึงปี 2027 ราคาเนี่ยถูกกว่าอีซักแน่ๆ มีโอกาสที่จะซื้อได้ นะ ส่วนเรื่องต่อสัญญาเนี่ยดีอาร์ตอาจจะรอดูท่าทีของบาซ่าก่อน ถ้าบาซ่าไม่จริงจังอาจจะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลก็ได้ นะแต่แบบเหมือนทางดีอาร์ตค่อนข้างรอบาซ่าเลยจากเนื้อข่าวตัวนี้นะครับเขาบอกว่าบาซ่าเนี่ยมีการคำนวณตัวเลข คร่าวๆแล้วว่าค่าตัวรวมกับค่าเหนื่อย ที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนหรือต้องใช้เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณเอางี้ค่าเหนื่อยกับค่าตัวเขาเชื่อว่าอยู่ที่ประมาณ75ล้านยูโรหรือประมาณ63ล้านปอนด์ค่าเหนื่อยรวมค่าตัวนะครับ เป็นอย่างต่ำเขาใช้คำนี้ซึ่ง ในการลงทะเบียน salary cap มันจะต้องเอาค่าตัวเนี่ยมาหารจำนวนสัญญาเอามาหารจำนวนปีบวกกับค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายรายปีซึ่งเขาบอกว่าน่าจะต้องใช้อย่างต่ำ30ล้านยูโรนะหรือประมาณ25ล้านปอนด์นะครับในการลงทะเบียนดังนั้นเดโก้เนี่ย ก็อาจจะต้อง คำนวณแล้วล่ะผอ.กีฬาอาจจะต้องแบบคิดแล้วว่าต้องปล่อยนักเตะส่วนเกินออกไปเพื่อ เพิ่ม salary cap คนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะมินเกซ่า นะครับอเล็กซ่าวาเล่เอริกกาเซีย อันเดสคริสเตนเซนพวกนี้น่าจะถูกขายทั้งหมดเพื่อเปิดพื้นที่ ก็จะสามารถซื้อหลุยส์ดีอาร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ได้นี่คือรายงานจากสปอร์ตผมพยายามแปลใจความสำคัญทั้งหมด นะ มาให้เพื่อนๆฟังนะครับดังนั้นให้จับตาดูบาร์เซโลนากับทางหลุยส์ดีอาร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ ส่วนข่าวเกี่ยวกับกองหลังเนี่ยเราเคยได้ยินข่าวที่เชื่อมโยงกับชาร์ลอตแบ็กไปเมื่อ 2-3 วันก่อนแล้วนะครับวันนี้ล่าสุดนะครับมีรายงานเนี่ย จาก หัวหน้าสายข่าวของบิลอย่างคริสเตียนฟอสนะครับก็ต้องกรองนะครับประมาณ tier 2 tier 3นะครับแต่เขาก็ย้ำว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาชาร์ลอตแบ็ก มาร์คเกฮีด้วยเขาบอกที่เขาได้ยินมามีมาร์คเกฮีอีกคนหนึ่งและมี คอนสแตนตินอส คูริลาคิสนะครับเป็นเซนเตอร์ ชาว กรีซวัย 21 ปีเขาบอก 3 คนนี้ คือในสายข่าวของทางที่คริสเตียนฟอสได้มาเขาบอก เขารู้ว่าลิเวอร์พูลสนใจ 3 คนนี้ เป็นตัวเลือกนะครับไอคนที่เป็นชาวกรีซเนี่ยโอ้โหหน้าตาหล่อเหลาเลยนะ คอนสแตนตินอสคูริลา คูลีอาคิสนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหนึ่ง ถ้ามันย้ายมาจริงนะเดี๋ยวเราจะได้รู้ชื่อที่อ่านถูกต้องแน่นะ นี่แหละครับคนนี้อายุ 21 ปีเขาบอก3คนนี้อยู่ใน3ตัวที่เขาทราบมาทีนี้คนอื่นเรารู้จักแล้วผมขอพาไปดูไอคอนสแตนตินอส คูริลาคิสกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอายุ 21 ปีส่วนสูงในเว็บไซต์ Transfermarkt บอกว่า 188 นะครับ ถนัดเท้าซ้ายครับเป็นเซนเตอร์ถนัดเท้าซ้าย แล้วก็ค่าตัวไม่น่าแพงเลยครับผมว่าคนนี้เนี่ย ถ้าให้ผมจัด rate นะก็คง rate เดียวกับจาเรลฮาโต้อะนึกภาพออกใช่ไหม คือหมายถึงเป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายอะครับ ชาร์ลแบ็กก็เท้าซ้ายนี่หว่า เหมือนลิเวอร์พูลจะค่อนข้างมองไปที่เซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายเยอะนะ มันก็ไม่แปลกที่เขาจะมองว่า เป็น มองว่าอาจจะซื้อมาเป็นตัวแทนฟันไดหรือเปล่าเพราะฟันไดเล่นด้านซ้ายด้วยไงทำไมต้องเล็งแต่เซนเตอร์ด้านซ้ายเยอะด้วยอะไรเงี้ยนะก็มีคนพูดถึงนะครับอ่ะส่วน ทางด้านคริสเซนฟอลยังอัปเดตด้วยว่าอาร์เนอร์สล็อตอ่ะเป็นแฟนตัวยงของเจเรมี่ฟิปงนะฮะ ซัมเมอร์ก่อนจริงๆก็อยากได้แต่ว่าก็ไม่ได้ไงแค่อยากได้ทีเนี้ยซัมเมอร์ที่ถึงนี้ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่33ล้านปอนด์ อาจจะซื้อไปเป็นตัวแทนเทรนต์มันก็ยังคงเป็นข่าวเชื่อมโยงกันเรื่อยๆแต่ว่าผมก็แค่นำมารายงานนะสุดท้ายเราต้องมานั่งรอดูกันว่าจะเป็นฟิมปงหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วเทรนต์แม่งก็ยังไม่ต่อสัญญานะก็โอกาสไปมันก็สูงจริงๆทีนี้กลับมาที่เรื่องของมาร์คเกฮี เรื่องที่ผมเกริ่นไว้บนพาดหัววันนี้ว่าพบหลักฐานในการเข้าไปคุยกับเอเจนต์ของมาร์คเกฮีวันนี้เป็น Exclusive นะครับจากทาง Dave OCK Cop เวลา Exclusive ข่าวที่เป็น Exclusive จาก Dave OCK Cop เนี่ยผมว่าความน่าเชื่อถืออยู่ที่ประมาณ 80-90% เลยนะ ผมให้ tier ของ Dave OC Cop เวลาเป็นการ Exclusive ของตัวเองแบบนี้อยู่ที่ประมาณ tier 1.5 แล้วกันฟังได้เลยเขาบอกว่าลิเวอร์พูล เข้าไปคุยกับเอเย่นของมาร์คเกฮี เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา คุยอยู่หลากหลายวันเหมือนกัน เอเย่นบริษัทเอเย่นที่ดูแลเกฮีเนี่ยบริษัทเอเย่นเนี่ยเป็นบริษัทเจ้าเดียวที่ดูแล แอนโทนีกอร์ดอนด้วย ซึ่งไม่แปลกเลยที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและมาคุยกันได้อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการแน่นอนละบนโต๊ะหนึ่งที่เขาทราบข้อมูลมาคือการคุยเรื่องของมาร์คเกฮี แต่จะมีการคุยเรื่องของแอนโทนีกอร์ดอนด้วยไหมหรือจะคุยถึงนักเตะคนอื่นๆในสังกัดด้วยหรือเปล่า ในสังกัดเอเย่นน่ะเราก็ยังไม่ทราบ นะจุดน่าสนใจเขาบอกว่าเกฮีเนี่ยเป็นนักเตะฝีเท้าดีวัย 24 ย่าง 25 ปีนี้ พัฒนาเป็นแข้งระดับโลกแบบหมายถึงว่ามีฝีเท้าที่จะไปแตะระดับโลกได้และ สำคัญคือความเป็น homegrown เขาบอกว่าอันนี้สำคัญมากๆการจะลงทะเบียนนักเตะให้ได้ถึง 25 คนเต็มๆอ่ะมันต้องมีนักเตะ homegrown ในทีมเยอะๆ ถ้านักเตะ homegrown น้อยก็ลงทะเบียนได้ไม่ครบถ้าเกิดในซัมเมอร์สามารถตกลงกับพาเลซได้ตัวเกฮีก็ตื่นเต้นและพร้อมน้อมรับโอกาสในการย้ายมาซบทีมลิเวอร์พูล เกฮีเนี่ย เป็นข่าวกับเชลซีเป็นข่าวกับอีกหลายๆทีมมาตลอดนะตอนนั้นก็เป็นข่าวกับสเปอร์เป็นข่าวกับแมนยูซึ่งราคาค่าตัวไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้านปอนด์ครับเพื่อนๆต้องทำใจไว้เลยว่าราคาไม่ถูกแน่แต่ว่า จุดที่ผมอยากจะให้ดูเพิ่มเติมก็คือสัญญาเหลือ2026สัญญาเหลือปีเดียวเนาะ สัญญาเหลือปีเดียวถ้าไม่ต่อสัญญากันอาจจะโดนบีบขายในซัมเมอร์นี้จริงๆรวมไปถึง แอนโทนีกอร์ดอนนะฮะเรามาดูบริษัทเอเย่น บริษัทเอเย่นเนี่ยคือ Unique Sport Group มีแอนโทนีกอร์ดอนมีเบนแนนจอห์นสันมีเกฮีมีชาฮาโนกูมีจาคอบแรมซี่คือส่วนใหญ่เป็นนักเตะอังกฤษแล้วก็มีนักเตะต่างชาติผสมบ้างเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เป็นนักเตะอังกฤษเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ เป็นการ confirm นะครับว่าเราสนใจเกฮีด้วยแต่ท้ายที่สุด เพื่อนๆพึงนึกไว้เลยนะฮะว่า นักเตะที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในแต่ละตำแหน่ง มันไม่ได้มีคนเดียว มันไม่ใช่ว่าเป็นข่าวกับใครแล้วจบลงที่คนนั้นแน่นอน 100% มันยังมีตัวอื่นตัวละครลับอื่นๆอีกหรือตัวละครที่เราเคยพูดไปแล้วเราแค่ไม่รู้ว่าใครคือเป้าหนึ่ง แต่เราแค่ฟังไว้นะติดตามกันเหมือนซีรีส์นะครับว่า มีใครที่โผล่เข้ามาเป็นตัวละครบ้างและใครที่ยังไม่โผล่เข้ามาเป็นตัวละครอีกเราก็ลุ้นกันต่อไปแบบนี้มันก็สนุกได้เหมือนกันนะครับกับการลุ้นตลาดและค่ำคืนนี้ นะครับเดี๋ยวใครที่เตรียมไปเจอกันที่ร้าน หลงเรานะครับใครที่อยากเจอผมไปเจอกันที่ร้านหลงเราส่วนไลฟ์หลังเกมเนี่ยอาจจะไม่มีอาจจะนะแต่ว่าข่าวเช้าพรุ่งนี้มีนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันในข่าวเช้าพรุ่งนี้วันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือ Donate Super Chat เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ